แต่ดูในกล้องเหมือนหมาแต่ดูด้วยตา ตรงนี้คือหน้ามันเหรอ
เมฆบังแสง
อุ๊ยขอโทษค่ะวิดีโอ
เมฆครึ้มมาอีกแล้วอ่ะ
ยอด Doi Luang ChiangDao ยอดสุดท้ายเลยพี่
ไหน
ที่มีต้นคอต้นเล็กๆขึ้นอยู่เห็นไหมเนี่ย ยอดเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่คือยอด
เดี๋ยวไอ้ นักขึ้นยอดเย็นนี้อย่างเงี้ยมันกวางผาคืนเนี้ยมันจะร้องแบบนี้แหละ
อ๋อ
ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ
นี่เดินมาตั้งนาน แซงอีกแล้วเหรอ
มาด้วย ฮะสัตว์ป่าอยู่ข้างหน้าไหนเนี่ยขวามือ
เดี๋ยวจะลงคลิปนี้
อะไรวะ อันนี้คงไม่ได้เจอ
ซื้อที่อยากซื้อ
ขาวปั้น
ขาวปั้นบนยอดเหรอ
ไม่มีนะบนยอดมันมีลม
ไล่ด้วย หนาวแล้ว
12
องศา
ตรงหินนี่ก่อนนั่งก่อนนั่งหินนั้นหินนั้น โอเค
เหยียบ
โอเค
ไปโพ สู้แดดนะ
เดี๋ยว
แอกเลย สวยครับสวยสะบัด 1 2อุ้ย โคตรแดงอ่ะ
นะ
ช้าๆยิ้มแย้มแจ่มใส เย้ เป็นอะไรนะหมูม้วนเหรอ
โอ้ย รอบนี้เหรอ
พอแล้วพี่ชายขึ้นมากี่รอบแล้วคะที่เชียงดาว
ตั้งแต่เปิดเลยครับ
ตั้งแต่เปิดตั้งแต่พ.ศ. 2529 ต่อคิวคงด้วยค่ะ วันนี้ถือว่าฟ้าเปิดใช่ไหมพี่
ครับฟ้าเปิด
ตอนลงตายแน่
ตายไหม เราต้องตายแน่ๆเลย
โอ๊ยมันจะเกี่ยวทุกอันไม่ได้
ยาวกล้องตีหัวกันนะ
เอามา อยู่ไหนวะ
เจ๊ก้อยท้องบ้างนะของเจ๊ก้อย
ไม่เลิกไม่ลา ถ่ายให้เยอะ
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาไล่แล้ว
ถ่ายให้เยอะพรุ่งนี้ก็บอกไม่ได้ขึ้น ให้พี่ชัยถ่ายให้ก็ได้
ใช่อยู่ไหน
นี่ไง ได้ไหมนิว ได้บ้างไหม
ได้ต้องได้
ถ่ายขนาดนี้ค่ะ
อาจารย์หายไปเลยอาจารย์นะ
โอ้อยู่ไหนสกายไลน์สวย คิดได้ไหม
ไม่แต่เมฆดูทางนู้นดิดูเมฆดูดิ ดูเมฆดูดิ
เป็นวงอย่างนี้ด้วยไม่รู้ว่ามันคือ
สวยมาก
บิดบิด
สวยเลยอะ
ก้อย ปัดนี้ก้อยมึงจบ
คืออะไรจบคือ
มุมแรงมุมแรง
มันเป็นฝ้ายอย่างเงี้ย
เออว่ะ อ๋ออาจารย์นี่ เขาบอกว่าแบบมา ผ้าพันคอ ต้อนรับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาลงมา
นิว
วันหลังเนี่ย